เบอร์มงคลที่พร้อมเปลี่ยนทุกโอกาสที่จะกลายเป็นความมั่งคั่ง 094 789 4256 เบอร์สวยเลขมงคลที่คัดพิเศษมาเพื่อคนที่มองไกล เบอร์มังกร พลังของความสำเร็จและอำนาจ คู่นี้เป็นเลขมงคล เสริมดวงด้านการเงินภายใน และภายนอกเสน่ห์ในแบบมืออาชีพ ผลรวม 54 เสริมวาสนาบารมี และเฉียบคมทางความคิด เบอร์นี้เหมาะกับ นักลงทุนต้องการเบอร์ส่งเสริมโชคลาภ นักธุรกิจที่พบกับเบอร์ที่สะท้อนแสง และดึงดูดความสำเร็จ พ่อค้าแม่ค้าต้องการพลังงานใหม่ เพื่อให้ธุรกิจลื่นไหลเรืองแสง จุดเด่น เลขมงคลหายากล่าสุดนี้